ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้จริงหรือเปล่านะคะ ลูกค้าท่านใดที่ติดแบ็คลิสต์มากองรวมกันตรงนี้ค่ะ วันนี้พี่หน่อยจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์หลายคนใช่ไหมคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองใช้งานอยากจะได้รถไปใช้ อยากจะหารถออกรถเริ่มต้นชีวิตใหม่เคยติดแบ็คลิสต์มาอยากจะกลับมายื่นกู้ วันนี้พี่หน่อยออกมาบอกตรงนี้ค่ะว่าการติดแบ็คลิสต์เนี่ย ไม่สามารถที่จะยื่นกู้รถยนต์ได้ ถ้ามันไม่ได้ไปตรงกับเงื่อนไขของ leasing หรือเงื่อนไขของธนาคาร หลาย ๆ ที่หลาย ๆ โฆษณาใช่ไหมคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ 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 สุดท้ายลูกค้าไปแล้วเป็นยังไงคะ ออกได้จริง ๆ ไหม หรือไปแล้วโดน โดนอะไรโดนหลอกจัดไม่ได้ ถูกไหมคะ หลายคนมากโทรมาหาพี่หน่อยวันนี้พี่หน่อยเอาประสบการณ์ ในฐานะอยู่วงการเต็นท์รถมือสองมานะคะ มาคุยให้กับลูกค้าทุก ๆ คนฟัง โทรมาพี่หน่อยผมติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมไปจัดเต็นท์นู้นมาบอกได้ เต็นท์นี้มาบอกได้ สุดท้ายไปแล้วเป็นยังไงคะจัดไม่ได้ เสียความรู้สึกผิดหวัง อุตส่าห์ตั้งใจไปอุตส่าห์เก็บเงินไปดาวน์แต่ออกรถไม่ได้ ถูกต้องแล้วค่ะ สาเหตุที่มันออกไม่ได้เพราะบูโรมันยังแสดงอยู่บูโรมันยังโชว์อยู่ในระบบ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าบูโรเรายังโชว์อยู่หนี้เก่าเรายังไม่จ่าย แล้วเราจะยื่นกู้หนี้ใหม่ มันเป็นไปไม่ได้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งว่าพี่หน่อยว่าก็ใช่สิ คุณมีเงินนี่คุณพูดได้ ไม่เกี่ยวค่ะ มันเกี่ยวที่ว่าตอนคุณไปเอามาแล้ว คุณไม่ได้ชำระเขา พอไม่ได้ชำระเราติดแบ็คลิสต์แล้วเราจะมากู้รอบใหม่ พี่หน่อยถามตรงนี้เลยค่ะ ใครจะให้กู้ เมื่อคุณติดประวัติเก่าอยู่ แล้วคุณมายื่นกู้ใหม่ จะมีใครให้กู้ วันนี้พี่หน่อยออกมาพูด อาจจะถูกใจหลายคน หรือจะไม่ถูกใจหลายคนสาเหตุเพราะอะไร เพราะบางคนอุ้ยไม่จริงหรอกผมไปออกได้ อันนี้ แล้วสุดท้ายไปแล้วมันได้ไหม ไปแล้วผิดหวังหรือเปล่า ถ้าไปแล้วไม่ผิดหวังคุณไปได้เลยค่ะ พี่หน่อยยินดีด้วย แต่ถ้าไปแล้วมันไม่ได้ ใครที่ผิดหวัง ใครที่ตั้งหน้าตั้งตาอยากจะซื้อรถหนึ่งคันแต่มันซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน่อยจะเตือนนะคะ ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์อยู่นะคะ อยากจะออกรถแล้วหนี้เก่าคุณยังไม่ได้เคลียร์ ประวัติเก่าคุณยังไม่ได้เคลียร์ คุณไปตามหาเต็นท์นั้นออกได้เต็นท์นี้ออกได้ สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ คุณทั้งนั้นเลยที่เสียความรู้สึก เสียใจมันไม่ได้ ถ้าติดแบ็คลิสต์ออกรถได้นะคะ ป่านนี้เต็นท์รถมือสองขายรถดีทั่วประเทศค่ะ รถปล่อยวันวันนึงไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบคัน เพราะอะไร เพราะแบ็คลิสต์มันเกิดขึ้นมาแล้ว ลูกค้าหลายคนเกิดจากโควิด เกิดจากสถานการณ์ไปต่อไม่ไหว เกิดจากความผิดพลาดอันเก่ามา แล้วจะมากู้ใหม่ มันกู้ไม่ได้ พอมันกู้ไม่ได้ปุ๊บ มันก็กลายเป็นมาหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ออกมาออกมาโฆษณาว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ คุณดูคลิปนี้คุณต้องมีความรู้มากขึ้น ติดแบ็คลิสต์อย่าให้ใครมาหลอกคุณ ติดแบ็คลิสต์อย่าให้ใครมาบอกคุณว่าออกได้ออกได้ออกได้ คุณต้องศึกษาคนขายดีๆ ดูเงื่อนไขเต็นท์ดีๆ ว่าเต็นท์เขาพูดแบบไหน และเขาทำได้จริงหรือเปล่านะคะ ลูกค้าท่านใดที่ติดแบ็คลิสต์เราไม่มั่นใจในเครดิตนะคะ สามารถโทรหาพี่หน่อยได้ สอบถามข้อมูลก่อนได้ ถ้าใครยังไม่มั่นใจโทรมาหาพี่หน่อยตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง